เห็ดเด้โอ้ยเบิ่งขาเพิ่นแต่ละดอกนี่เด้อจ้าขานี่บ่แม่นน้อยๆขาอวบคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งขาเห็ดปีนี้เด้ออวบคักอวบแน่เว้ยขากะงามบ่มีเน่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยข่อยอ่อนซ้อนข่อยอ่อนซ้อนพี่น้องข่อยเห็นเห็ดเพิงหวานข่อยนึกว่ามันจะบ่ออกเบิ่งงาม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 ครับพี่น้องเอ้ยงาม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 เบิ่งสิเก็บ อันนี้ได้จ้ะไม่ใช่ของปลอมได้จ้ะของแท้ของแท้แน่นอนอุ้ยข่อยอ่อนซ้อนข่อยอ่อนซ้อนของแท้แน่นอนเด้อจ้าโอ้ยอุ้ยมีที่ไหนมีอีกบ่งามขนาดนี้พี่น้องอุ้ยมีที่ใดอวบงามขนาดเลยกำลังอ่อนๆกำลังพอกินอุ้ยพี่น้องพี่น้องข่อยนึกว่ามันสิบ่เกิดให้แล้วปีนี้ฝนตกมาออกมาให้เก็บเสยเบิ่งเบิ่งโอ้ยบ่อยากให้มันบานบานนั้นบ่แซ่บส่ำนี้กำลังพอดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวออกมาจอบทุกมือแล้วเดี๋ยวออกจอบได้ออกมาจอบทุกมือเลยเด้อจ้าเด้อเบิ่งไปกำลังอวบอวบกำลังออกเลยอันนี้มือแรกมือต่อไปถ้าเบิ่งเด้อจ้าต้องมาจอบทุกมือพอเฮ็ดนี่ออกมือเดียวมันก็บานแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดได้หลายซ้ำใดเบิ่งพูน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 ทางรถบ่มีหม่องใส่มาใส่ข้างหน้าพี่พี่น้องเอ้ยหลายคักปีนี้มามื้อนี้จะมาถ่ายคลิปยาวๆมาให้เบิ่งเห็ดเฒ่าพี่น้องเบิ่งเห็ดมันเฒ่าเห็ดเฒ่าเห็ดเฒ่าเห็ดเฒ่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยพูนเห็ดดอกเฒ่าๆจะบ่เอาเด้อจ้านี่หาเอาแต่ดอกน้อยๆมันเบิ่งพี่น้องพูนจะพาเขาเบิ่งเห็ดเฒ่าเด้อจ้าล้นป่าล้นป่าล้นป่าเบิ่งเด้อสิพาเบิ่งเห็ดเฒ่าล้นป่าเบิ่งเบิ่งมันเฒ่าจะล้นป่าพี่น้องเอ้ยพี่แม่นหมดเด้นี่เบิ่งเห็ดเฒ่าจนล้นป่าพี่พี่น้องเบิ่งเอ้ย เห็ดแดงเนี่ยนี่คือเห็ดรวมญาติ เบิ่งพี่น้อง พาเขาเบิ่งเห็ดเถา เบิ่ง มาบ่ทัน ปลานี่เฒ่าเร็ว ออกเร็ว เบิ่ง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 พู เบิ่ง เน่าเต็มป่า เน่าเต็มป่าพี่น้องเอ้ยพูน เบิ่งพี่น้องนี่เห็ด เบื่อแม่นเพิ่นเกิดคู่กันเนาะ เห็ดเบื่อ นี่สิพาเก็บดอกน้อยๆสิพามาเก็บดอกน้อยๆ เอาแต่ดอกน้อยๆจุ่มๆ เอาแต่ดอกน้อยๆดอกจุ่มๆเด้อจ้าเด้อ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  โอ้ย หาแต่ดอกน้อยๆมาเด้อจ้า หาเก็บเอาแต่ดอกตุ๊ปุติปิ ดอกใหญ่บ่เอาเด้อจ้า ดอกเฒ่าแล้วบ่เอา นี่ แต่ดอกซ้ำนี่ยังแซ่บ ดอกเฒ่าแห้งจะบ่แซ่บเด้อจ้า อ่อนซ่อนเห็ด อ่อนซ่อนเห็ด นี่เอาแต่ดอกกำลังพอค่ำเอากำลังพอแกง อันนี้คงจะดอกใหญ่แล้วดอกเฒ่าแล้วปล่อยเป็นเชื้อ พี่น้องเอ้ยเห็ด ดอกเฒ่าๆสิก็บ่เอาเด้อจ้านี่บ่เอา เอาแต่ดอกอุปิอุปุ แข็งบ่บ่เอา อันนี้ก็บ่เอาอันนี้เอาบ่เนาะ งามอยู่ดอกเพิ่นยังงามอยู่เด้อจ้านี่ อันนี้ก็บ่เอา อันนี้ก็บ่เอา <laughs> อันนี้จังเอา นี่เอา อันนี้จังเอา อันนี้เบิ่งก่อน โอ้โอ้ เอางามอยู่ ดอกนี้เป็นยังไงเนาะ โอ้ยแก่ละเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาไปก็บ่แซ่บ นี่พี่น้อง เก็บแต่ดอกอ่อนๆมาเด้อ อันนี้ก็เต็มตะตะกร้าแล้ว เอาไปเทียนใส่รถละรอบนึง อันนี้รอบสองนะจ้าเด้อ อันนี้คือรอบสอง